สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกัน วัน อังคารกลางสัปดาห์ที่ ยี่สิบ ห้า พฤศจิกายนนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลวันนี้เข้มข้นน่าติดตามเยอะมากนะครับและหนึ่งคู่อ่าสองคู่นะครับของบทวิเคราะห์วันนี้ไปกันที่รายการหลักอย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับรายแอด swn แปดเก้า เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่รายแอด swn แปดเก้า เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับคู่แรกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสไปกันที่บิ๊กแมตช์ประจำวันนี้ระหว่างเชลซีเปิดบ้านพบบาร์เซโลนา ทัพสิงห์บลูของกุนซือเอนโซมาเรสกาอยู่ในช่วงมั่นใจนะครับฟอร์มการเล่นในลีกตอนนี้ก้าวขึ้นมาลุ้นแชมป์นะครับอย่างไรก็ตามพอปรับโหมดเป็นเกมยุโรปผมมองนะครับว่าเชลซีชุดนี้ยังคงไม่ค่อยนิ่งนะครับแล้วก็สภาพทีมการที่ยังขาดโคพาเมอร์ในเกมใหญ่สำคัญแบบนี้ผมมองครับว่าเรื่องของทีเด็ดทีขาดในเกมรุกน่าจะลดหายลงไปเยอะเจอกับทางบาซ่านะครับของฮันฟิกซึ่งฟอร์มการเล่นตอนนี้กลับมายอดเยี่ยมลงตัวนะครับสภาพทีมวันนี้พร้อมรบหลังจากจะได้เฟรงกี้เดยองมาคัตแรดฟอร์ดและราฟินยากลับมาเป็นทางเลือกนะครับส่วนแกนหลักที่เหลืออย่างทางดานี่โอโมโรเบิร์ตเรวานดอฟสกี้ต่างพร้อมลงสนามนะครับเรื่องของเกมรุกวางใจได้นะครับประสบการณ์เกมยุโรปไม่เป็นรองและช่วงหลังเกมรับมีความเหนียวแน่นมากขึ้นเพราะฉะนั้นคู่นี้ดูแล้วสูสีสู้ทันกันตลอดนะครับผมแนะเชียร์สองหน้าของทางแชมป์สเปนนะครับมองว่าบาร์เซโลนาจะไม่แพ้กลับออกมาเป็นอย่างน้อยเชียร์บาร์ซ่านะครับในคู่นี้คู่ต่อมาเราไปกันที่การเจอกันระหว่างโบโดกิมเปิดบ้านพบยูเวนตุส ชื่อชั้นประสบการณ์ของทางโบโดกิมอาจจะเป็นรองนะครับแต่ในช่วงสามปีหลังสุดเวทียุโรปโบโดกิมก็ทำผลงานพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับโดยเฉพาะการเล่นในบ้านที่ได้เปรียบเรื่องสภาพสนามเสียงเชียร์จากแฟนบอลวันนี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลจัดเต็มนะครับแกนหลักอย่างทางพาทริกเบิร์ก เยนส์เฮาเก้ คาชเปอร์โฮกต่างพร้อมลงตัวจริงร่าตาข่ายนะครับเจอกับทางยูเวนตุสนะครับซึ่งผลงานฟอร์มการเล่นสามวันดีสี่วันไข้เกมลุกฝืดเกมรับก็มีปัญหานะครับแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือจากอีกอร์ทูดอร์มาใช้รูชาโนสปาเลตติเห็นชัดนะครับว่าเรื่องของฟอร์มความมั่นใจแทบเข็นไม่ขึ้นวันนี้ต้องเดินทางไกล มาเยือนสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นใจแบบนี้เจอกับเจ้าถิ่นที่เกมลุกจัดจ้านนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วไม่เหนือกว่าโจทย์เปิดมาให้ยูเว่คมบางๆนะครับเชียร์สองหน้าของทางเจ้าถิ่นเชื่อว่าโบโดกิมวันนี้จะไม่แพ้คารังเป็นอย่างน้อยเชียร์โบโดกิมนะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนวันอังคารนี้นะครับเชียร์บาร์เซโลนาและโบโดกิมขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ